ปีที่แล้วใครซื้อ เค เค พี จี บี Thai ESG ไปเนี่ย กำไรปีนี้เยอะนะ เกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยมาจากที่ไอตัวเทรนด์ของดอกเบี้ยไทยอยู่ในช่วงขาลง แต่ผมคิดว่ามันลงได้เยอะกว่านี้ไม่ได้มาก นั้นปีนี้เนี่ยผมคิดว่า
ซื้อขายกองทุนรวมง่าย ไม่ต้องเปิดหลายแอป ดาวน์โหลดและเริ่มลงทุนได้เลยที่แอป Finnomena
ครับผมเข้าสู่ช่วงเทศกาลภาษีกันแล้วนะทุกคน ก็ Finnomena ออกแคมเปญในช่วงครึ่งปี อ่าเนี่ยในช่วงโค้งสุดท้ายของตัวฤดูกาลลดหย่อนภาษี เราเรียกมันว่า Tax Tactic ซื้อกองทุนลดหย่อนภาษีอย่างไรให้มีกลยุทธ์นะฮะสำหรับใครที่ยังไม่ใช่ลูกค้า Finnomena นะ เป็นลูกค้าเปิดใหม่ในกองทุนภาษีเนี่ย ก็อย่าลืมเข้ามาที่ตัว finnomena dot com Website ของเราเนี่ยแหละ แล้วเข้ามากดรับสิทธิ์ แค่เปิดบัญชีเท่านั้นนะ ก็แล้วรับไปเลย K-Cash กองทุน Money Market จากบลจ.กสิกรมูลค่า หนึ่งร้อย บาท อ่ะ เรามาดูก่อนว่าทำไมต้องลงทุนกองภาษีกับ Finnomena Fund อย่างที่หนึ่งนะ คอนเทนต์ทุกอย่างเราให้ความรู้ฟรี เข้าใจง่าย อัปเดตทุกเทรนด์ทุกการทุกความสำคัญครั้งใหญ่ เพราะนั้นก็จะไม่พลาดข่าวสารเรื่องการลงทุน สอง คือคำแนะนำ นอกจากกองทุนภาษีแล้วกองทุนปกติและพอร์ตโมเดลเนี่ยเราก็มีก็ทำให้คำแนะนำและคำแนะนำของเราเนี่ยเราทำไปก็เพื่อประโยชน์สูงสุดของนักลงทุนนะ ก็มีความมั่นใจได้ว่าพอร์ตการลงทุนของคุณจะเติบโตกับที่ Finnomena ในระยะยาว สาม ก็คือเราให้ความเห็นเราให้ insight ในเชิงลึก ไม่ว่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ยไม่ได้มีแค่ทีม Investment ของทางทีม Definite เท่านั้น แต่ผู้เชี่ยวชาญจาก Fund Manager จากทุกบลจ.หรือแม้แต่จากต่างประเทศอย่างเงี้ย เราก็สามารถเชิญเข้ามาแล้วก็มาให้ความรู้ไม่ว่าจะเป็นสัมมนาออฟไลน์หรือออนไลน์ เรามีโค้ชครับ ก็คือมีผู้แนะนำการลงทุนที่คอยให้คำปรึกษา แล้วก็คอยจัดพอร์ต แล้วก็ให้คำแนะนำเพื่อให้คุณไม่ได้พลาดโอกาสในการลงทุนสำคัญ แล้วก็การเปิดบัญชีการซื้อขายการจัดพอร์ต เราทำผ่านแอปพลิเคชันสะดวกในแอปเดียวนะครับ แล้วก็ซื้อกองทุนลดหย่อนภาษีตอนนี้นะของ Finnomena เราได้ครบ ยี่สิบเอ็ด บลจ.คือเปิดที่เดียวไม่ต้องไปเปิดหลายๆ บลจ.เลยได้ครบหมดเลย แล้วก็รวมถึงโปรโมชั่นตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นสำหรับ อ่า ผู้ที่เข้ามาเปิดบัญชีกองทุนลดหย่อนภาษี
เริ่มต้นเช้าวันใหม่กับ Morning Brief สรุปข่าวสำคัญเพื่อไม่พลาดทุกโอกาสการลงทุน
ตอนนี้เราออกมาแล้ว list คำแนะนำของกองทุนลดหย่อนภาษีปีนี้มีอยู่ทั้งหมด สอง แบบนะ ก็คือกองทุนแบบอาร์
ครับ
เอ็ม กับกองทุนแบบ thai esg
ครับ
กองทุนตอนนี้เรามี สอง ชุดนะ ไทย rmf กับ thai esg thai esg thai อี เอส จี เอ็กซ์ มันหมดอายุไปแล้ว ไม่ได้แล้ว ก็เหลือ thai esg แต่ว่า rmf เรามีจัดเซตตามนี้ เรียงลำดับตั้งแต่ความเสี่ยงตั้งแต่ สี่ ไปจนถึง แปด ต่ำสุดอย่างเงี้ย ใครบอกว่าเฮ้ยอยากได้กองทุน rmf แบบเสี่ยงต่ำๆ เราแนะนำอย่างนี้ กองทุนตราสารหนี้ไทยก็ เค เค พี ไอ เอ็น rmf ความความเสี่ยงระดับ ห้า ขึ้นมาก็ เค จี Bond rmf กองทุนตราสารหนี้โลกใช่ไหม แล้วก็มี อี เอส จี เอ Income ความเสี่ยงระดับ ห้า อันนี้เป็นแบบจัดพอร์ตแบบผสม ขึ้นมาจนถึงเนี่ยระดับความเสี่ยง หก เจ็ด ใช่ไหม อย่าง เจ็ด อย่างเงี้ยกองที่เราชอบมากๆนะเป็นกองมหาชนใครๆก็เข้ามาลงทุนก็มีกองทุน B Innotech rmf กองทุนเทคโนโลยีนะครับ หรือแบบว่าจะเลือกกองทุนทองอะไรดี เราก็ดูมาแล้วก็ปีนี้เราเลือก B Gold rmf ก็แบบไม่ป้องกันความเสี่ยงเรื่อง เอฟ เอ็กซ์ นะครับ จัดเป็นชุดปีนี้เราจัด line up แหมเราเลียนแบบทีมฟุตบอลเลย มีทั้งหมด สี่ แผนด้วยกัน แล้วแต่ว่าตอนนี้คุณต้องการผู้เล่นหรือสไตล์แบบไหน ถ้าเน้นแบบแผนตั้งรับคือเป็น defensive deep block ลงไปอ่ะเขาเรียกว่าแผน ถ้าแผนฟุตบอลเขาเรียกว่าแผนจัดเอารถบัสไปขวางหน้าประตู ก็คือมีตราสารหนี้ล้วนๆเลย เราแนะนำตราสารหนี้โลกกับตราสารหนี้ไทย อย่างละครึ่ง ตราสารหนี้โลกเราใช้ เค จี บี Bond rmf ตราสารหนี้ไทยเราใช้ เค เค พี ไอ เอ็น rmf นะครับ แต่แบบแผนแบบเนี้ยมันเน้นผลว่าไม่ไม่อยากแพ้ ขอเสมอตัวก็คือเสมอกับอะไรเสมอกับเงินอ่าเสมอกับเงินเฟ้อ แต่ถ้าอยากมีโอกาสชนะเงินเฟ้อ ก็ต้องใส่ตัวรุกขวางเอาไว้ไว้ข้างหน้าเขาเรียกเป็นแผน counter attack แผนรอสวนกลับ เราแนะนำก็ใส่กองทุนผสมเข้าไป ไม่จำเป็นต้องเป็นกองหน้านะ เอาเป็นกองทุนผสมหรือใส่ midfield box to box อะวิ่งจากกรอบเขตโทษตัวเองไปจนถึงหน้ากรอบเขตโทษคู่แข่ง เลี้ยงไปได้ดี หลบได้ทุกสภาวะ ก็จะเป็นพวกกองทุนผสมอย่าง อี เอส จี เอ Income rmf ใส่เข้ามา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ส่วนตราสารหนี้ไทยกับโลกเนี่ยเหลืออย่างละครึ่ง สามสิบ สามสิบ ต่อไปแผนเป็นแบบว่า balance หน่อยคืออยากเน้นผลอยากได้การแข่งขัน อยากได้ สาม แต้ม มองแล้วว่าเฮ้ยเกมนี้เราไหวอยู่ ก็เหมาะสำหรับคนที่อ่ะถ้าเป็นอายุนะ ก็อายุอาจจะแบบว่ายังไม่ได้เยอะมาก ถ้าเป็นในแง่ของไม่ใช่อายุเป็นในแง่พอร์ตการลงทุนก็คือตอนนี้ under invest เกินไป รู้สึกอยากจะเร่งผลตอบแทน ก็เป็นแบบ position game นะเน้นบุกแบบคุมเกม อย่างนี้ก็อาจจะใส่ตราสารหนี้เข้าไปแค่เพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วใส่หุ้น tech กับหุ้นโลกเข้าไปอย่างละ สามสิบ โดยหุ้น tech เนี่ยเราแนะนำให้ใส่เข้าไปคือ B Innotech rmf ส่วนหุ้นโลกเราใช้กอง เค เค พี จี เอ็น พี แบบ unhedged ซึ่งใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ Portfolio Model ของ Finnomena ก็จะรู้จักคุ้นเคยตัว เค เค พี จี เอ็น พี อยู่แล้ว นี่แผนต่อไป ถ้าอยากสู่ความเป็นเลิศ อยากได้แฟนคลับ ฐานแฟนบอลทั่วโลกนะ มาเชียร์ อยากเป็นอย่างลิเวอร์พูลกำลังจะเป็นแชมป์สามสมัยติดต่อกัน ถุย พูดอย่างนี้เดี๋ยว <laughs> แฟนลิเวอร์พูล
<chuckles>
แฟนแมนยูเขากดผม
ครับ
แต่ว่าแบบอยากแบบบุกสนุกอะเกมมันนะ ก็คือ นะตัดกองตราสารหนี้ออกไปเลย หุ้นโลกก็เป็น เค เค พี จี เอ็น พี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หุ้นเทคโนโลยีเป็นตัว B Innotech สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เราแนะนำใส่ Frontier Market ซึ่งกำลังจะเข้าสู่ Emerging Market นะ เข้าไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือกองทุนเวียดนาม โดยใช้ Principal rmf นะครับ ส่วน thai esg เราแนะนำอยู่ สาม แบบนะ สาม แบบแบบที่ หนึ่ง คือ thai esg แบบตราสารหนี้ล้วน เราแนะนำ เค เค พี จี บี thai esg นะครับ ก็ความเสี่ยงอยู่ที่ระดับ สาม ก็อายุตราสารในอยู่ในพอร์ตเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้า ปี สำหรับผมก็คือตอนนี้ ปีที่แล้วใครซื้อ เค เค พี จี บี thai esg ไปเนี่ย กำไรปีนี้เยอะนะ เกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยมาจากที่ไอตัวเทรนด์ของดอกเบี้ยไทยเนี่ยอยู่ในช่วงขาลง แต่ผมคิดว่ามันลงได้เยอะกว่านี้ไม่ได้มาก นั้นปีนี้เนี่ยผมคิดว่า เค เค พี จี บี thai esg เอ่อเนี่ย อาจจะเหมาะกับคนที่เน้นเสี่ยงต่ำจริงๆ แต่ถ้าดูจาก sentiment ของตลาดแล้วอยากอยากได้ return ยาวๆ ปีนี้ผมคิดว่าอย่างน้อยๆ ขยับมาที่ risk level ห้า คือกองทุน เค ที เอ จี เจ็ดสิบ สามสิบ อันนี้ก็คือกองทุนแบบผสม โดยที่ก็เป็นหุ้นไทย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นตราสารหนี้ที่เป็นพวก sustainability bond นะ อยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือใครแบบว่า เฮ้ย ไม่ บอกหุ้นไทยจะสู่ความเป็นเลิศ จะไป หนึ่งพันสี่ร้อย จะไป หนึ่งพันห้าร้อย อยากเอา thai esg เนี่ยหุ้นไทยเยอะๆ ก็ไป ที ดี เอส thai esg จากบลจ. Tisco ซึ่งก็ผู้ผู้จัดการกองทุนกองนี้ก็เป็นกองทุนเดียวกันกับตัวอย่าง Tisco เอช ดี นั่นแหละ ที่เฟ้นหาหุ้นปันผล แต่ก็มี screening เรื่องตัว อี เอส จี เนี่ยเข้ามาด้วย ก็ทำให้กลายเป็นว่าก็คือได้ทั้งเรื่องของ อี เอส จี rating ที่มีคุณภาพ และได้เรื่องการแบบว่าจ่ายปันผลนะ ที่มีอัตราการจ่ายปันผลสูงด้วยนะครับ สำหรับวิธีการเปิดบัญชี แล้วแล้วก็ขั้นตอนในการลงทุนต่างๆ หรือว่าบทความว่าเรามีรีวิว tax อะไรบ้าง ก็สามารถเข้ามาได้ในหน้าของ finnomena dot com แล้วก็ Finnomena Funds นะครับ ก็เข้ามาร่วมกับแคมเปญของเราที่ชื่อว่า Tax Tactic ซื้อกองทุนลดหย่อนภาษีอย่างมีกลยุทธ์กับ Finnomena นะครับ
สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Morning Brief รายการข่าวด้านการลงทุนยามเช้าของ Finnomena ที่วันนี้เราเปิดโอกาสให้แบรนด์ของคุณเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่มีศักยภาพในด้านการเงินการลงทุนไม่ว่าจะเป็น ตรงนี้หรืออย่างนี้ หรือจะขึ้นโลโก้ให้เด่นๆ ให้คนนับพันได้เห็น เลือกได้ทั้งมุมจอและข้อความด้านล่าง รวมไปถึงแบนเนอร์ก็ได้ด้วยนะครับหรือพูดข้อความที่กินใจจะจิบไปฟังข่าวเช้าไปก็ได้นะครับ ดูข่าวเช้าเสพคอนเทนต์ด้านการลงทุน ส่วนเราจะรอคุณมา tie-in นะครับ